สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็เอารถเหล็กมาจอเร็ต Chase car ของปี 2024 ที่เพิ่งผ่านมามาให้ชมกัน ซึ่งเป็น Chase car ในกลุ่มของ street car นะ Chase car กลุ่ม street car ปีที่แล้วมีอยู่ 4 แบบ เราสามารถไปล่าไปหาได้ในไข่มาจอเร็ตทุกคนอ่ะวันนี้พี่กิตรวบรวมมาให้ชมกันทั้ง 4 แบบปีที่แล้วมีแบบไหนบ้างเอามาชมแบบแรกคันสีส้มๆอุ้ยสวยนะ คันนี้ก็คือนี่ครับทุกคน Ford Focus นะอัตราส่วน1ต่อ 60 นี่ Ford Focus กระจังหน้านี่มีโลโก้ Ford นะ ไฟหน้าแบบพลาสติกกระจังหน้านี่สวยมากทุกคน ตัวรถเป็นคันสีส้มเมทัลลิกทั้งคันนะ มีเบอร์ 24 บ่งบอกว่าเป็น Chase car ของปี 2024 ล้อนี่เป็นล้อยางนะทุกคนนะ Chase car นี่จะล้อยางทุกคันแล้วก็มีเบอร์ครับเบอร์ 24 ด้านหลังมีไฟท้ายโลโก้ Ford แม่สวยนะน่าเก็บนะคันสีส้ม Ford Focus คันแรกนะ คันต่อมาครับเป็นคันออกสีน้ำเงินเมทัลลิกนะนั่นก็คือตัวนี้เป็น DS4 หรือว่า DS4 นั่นเองนะนี่อัตราส่วน1ต่อ 64 นะ ตัวรถจะเป็นคันสีน้ำเงินเมทัลลิกโคตรสวยเลย มีโลโก้อยู่ด้านหน้าโลโก้ DS ไฟหน้าแบบพลาสติกโคตรสวยทั้งคันเลยนี่กระจกมองข้างล้อยางทุกคนลายนี้ซะด้วยอย่างแจ่มเลยเบอร์ 24 ครับ Chase car ของปี 2024 ด้านหลังก็มีไฟท้ายให้โลโก้ DS แล้วก็ตัวนี้ DS4 แม่คันสีน้ำเงินนี่ก็สวยทุกคนอุ้ยแจ่มจริงๆนะคันที่ 3 ของ Chase car นั่นก็คือตัวนี้ครับ นี่ Porsche 918 Spyder เป็นรถเปิดประทุนนี่โลโก้ของ Porsche เลย ไฟหน้าแบบพลาสติกนะ ตัวรถจะเป็นคันสีออกแดงๆเมทัลลิกนะแดงๆค้ำๆเลยเป็นรถเปิดประทุนซะด้วยคันนี้ล้อยางนะแจ่มนะทุกคนโอ้โหเบอร์ 24 ครับ Chase car ของปี 2024 นะนี่ด้านหลังก็มีนี่ครับชื่อปอร์เช่แน่เปิดประทุนคันนี้ก็สวยนะทุกคนแจ่มเลยแม่สวยทุกคันแล้วก็คันสุดท้ายที่เพิ่งออกมาเป็นคันออกสีเขียวเขียวเมทัลลิกนะคันนี้ก็คือนี่ครับทุกคน Honda E นั่นเองเป็นรถไฟฟ้าอัตราส่วน1ต่อ 57 นี่ด้านหน้ามีโลโก้ Honda นะไฟหน้าเฮ้น่ารักดีนะคอนออกสีเขียวสีเขียวเขียวเมทัลลิกนะนี่ล้อยางซะด้วยโอ้โหลายหกการโคตรสวยล้อยางนะสีเขียวเมทัลลิกมีเบอร์ 24 ครับโอ้ด้านหลังก็มีโลโก้ Honda นี่นะโอ้สวยทุกคันเลยใครยังไม่มีนะต้องไปตามหากันเลยมันต้องเก็บแล้วครับ Chase car ของปี 2024 ทุกคน โคตรสวยทุกคันเลย Chase car ของปี 2024 ใครยังไม่มีไปตามหาอยู่ในไข่มาจอเร็ตทุกคน ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C2Kun ด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ